สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยช่วงเวลานี้นะคะ 17:35 น.กับดิฉันอรนิตเพชรวงศ์สิริค่ะและวันนี้นะคะจะนำเสนอให้เห็นถึงเสน่ห์ของสีน้ำและนำเอาเทคนิคต่างๆมาใช้ทำให้เกิดภาพได้อย่างง่ายดายค่ะส่วนวิทยากรก็คืออาจารย์มานิตนิเวศศิลป์ค่ะอาจารย์มานิตสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์จะใช้เทคนิคอะไรบ้างคะ
วันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆคือใช้ไม้จิ้มฟันซึ่งเรามองข้ามไปว่าสามารถนำมาเขียนภาพได้วิธีการเขียนก็คือจะใช้ลักษณะเปียกบนเปียก
ค่ะ
แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันซึ่งเป็นลักษณะวัสดุแหลมเนี่ยทำให้เกิดก้านเกิดรูปทรงในขณะเดียวกันเราก็จะมีขูดให้มันเกิดเรื่องราวที่แจกันด้วยนะครับรูปทรงก็จะเป็นดอกไม้ในแจกันแต่เป็นดอกไม้ที่จินตนาการของเราเอง
อาจารย์มานิตเตรียมสีที่ต้องใช้ในปริมาณมากเพื่อจะได้ไม่ต้องผสมสีใหม่ระหว่างการทำงาน จากนั้นใช้พู่กันลูบน้ำให้ทั่วกระดาษ แล้วสร้างสีบรรยากาศด้วยสีฟ้าและเหลืองพร้อมกับตะแคงแผ่นกระดาษให้สีซึมไปในทิศทางที่ต้องการ ก่อนใช้พู่กันวาดเส้นโครงสร้างแจกัน และแต้มสีดอกไม้รวมทั้งใบตามจินตนาการในลักษณะพอเห็นเป็นรูปช่อ จากนั้นใช้ไม้จิ้มฟันขูดเส้นเน้นแจกันขยายไปที่ก้านดอกและลายบนแจกันด้วยเส้นสายที่อิสระ
เอาสีลงก่อนใช่ไหมบางๆอย่าหนานะครับบางๆแล้วเราก็เอาไม้จิ้มฟันหรือเหล็กแหลมหรืออะไรก็ได้ที่แหลมๆขูด อีกทีหนึ่งมันก็จะเห็นเส้นเพราะว่าที่ถามว่าทำไมเห็นเส้นเพราะสีเนี่ยเมื่อเวลามีเหล็กแหลมหรือสิ่งที่แหลมลงไปแล้วเนี่ยสีมันจะลงไปรวมตัวในร่องที่เราขูดลงไป
อาจารย์มานิตใช้พู่กันเน้นรูปทรงแจกันด้วยสีเข้มพร้อมกับการแต่งเงาเพื่อสร้างมิติ แล้วใช้ปอกปากกาขูดเส้นแสงตามส่วนต่างๆของแจกันและช่อดอกด้วยการเอียงข้อมือ 45 องศา
สีที่เราขูดต้องหมาดหมาดจะดีกว่านะครับคือถ้าขูดตอนหมาดเนี่ยมันจะเกิดรูปทรงนะครับ แต่ไม้จิ้มฟันเนี่ยเราจะทำตอนเปียกได้นะครับเปียกเนี่ยไม่มีผลอะไรก็คือมันทำให้เกิดเส้นเฉยๆแต่ถ้าเกิดเราจะขูดให้มันขาวเนี่ย ถ้าใช้ตอนสีตอนหมาดเนี่ยมันจะทำให้ มันจะขูดสีออกง่ายขึ้น
อาจารย์มานิตใช้พู่กันแต้มดอกไม้ด้วยสีที่ข้นเน้นช่อดอกให้ชัดเจนแล้วโรยเกลือลงไปขณะที่กระดาษยังชื้นเพื่อให้เกิดเป็นพื้นผิวจากการละลายของเม็ดเกลือ จากนั้นเปลี่ยนมาใช้พู่กันขนาดเล็กวาดลวดลายบนแจกันช่อดอกและก้านใบตามทิศทางของแสงที่ส่องเข้ามาจากด้านซ้าย จากนั้นใช้ไม้จิ้มฟันขูดเส้นแต่งลายขนาดเล็ก และใช้ปอกปากกากดดึงสลับกับการขูดและขีดเส้นบนแจกันและก้านดอก
วิธีการที่เราเขียน freehand ลงไปเนี่ยเราต้องมีแบบไว้ในใจใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่มีแบบไว้ในใจเราต้องร่างดินสอก่อน บางๆนะร่างดินสอบางๆแล้วเราก็เอาไม้จิ้มฟันนะขูดไปตามนั้น ขูดไปตามลาย แต่ถ้าเราไม่มีเราต้องมีแบบในใจนะ แล้วเราก็ถ้ามีแบบในใจเราจะเขียนยังไงก็ได้หรือเราชำนาญแล้วเราจะเขียนยังไงก็ได้
ภาพนี้ใช้เวลารวดเร็วในการสร้างสรรค์นะคะ แต่อาจารย์มานิตคะระยะการมองคนอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่คะ
ก็น่าจะประมาณสัก 3-5 เมตรกำลังสวยนะครับ
ค่ะแล้วเทคนิคแบบนี้เนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อที่จะเขียนภาพอื่นๆได้อีกไหมคะ
ก็ที่จริงแล้วภาพลักษณะนี้เป็นลักษณะเปียกบนเปียกนะครับเปียกบนเปียกสีต้องข้นแล้วเกิดรูปทรงเราสามารถจะนำไปใช้กับการเขียนต้นไม้เขียนภูเขาเขียน landscape ในระยะไกลๆหรือใกล้ก็ได้คือลักษณะเดียวกันวิธีเดียวกันหมด
ค่ะก็ลองดูนะคะเพราะว่าเป็นวิธีการที่ง่ายๆค่ะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มานิตมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อันนี้ทำไปเป็นสคส.
การสร้างลายเส้นจากอุปกรณ์ใกล้ตัวอย่างไม้จิ้มฟัน ปลอกปากกาและด้ามพู่กัน หรือแม้กระทั่งเล็บมือของเราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้สร้างเป็นงานศิลปะได้นะคะ
ถ้าถามว่าไม่มีเราไม่มี ไอ้พลาสติกหรือปอกปากกาแล้วเนี่ยเราอาจจะเอาแกนอะไรก็ได้ที่เป็นพลาสติก นะครับตัดพลาสติกต้องเป็นพลาสติกแข็งนะครับถ้าเป็นพลาสติกอ่อนเนี่ยพอกดลงไปแล้วมันจะนิ่มนิ่มมันไม่เกิดมันจะไม่เกิดผลอะไร
สำหรับไม้จิ้มฟันเราสามารถนำมาขูดเส้นเน้นรูปทรงวัตถุแทนการร่างเส้นได้ โดยต้องทำในขณะที่กระดาษเปียกและเนื้อสีบาง เพราะปลายแหลมของไม้จิ้มฟันจะกดเนื้อกระดาษให้สีไหลไปรวมในร่อง จนเกิดเป็นเส้นสีขนาดเล็ก ส่วนปลอกปากกาหรือด้ามพู่กันใช้สำหรับการเปิดเนื้อสี หรือส่วนของแสงในจังหวะที่สีหมาดเพื่อให้ได้เส้นขนาดใหญ่ ซึ่งถือเป็นการนำวัสดุใกล้ตัวและหาได้ทั่วไปมาเป็นอุปกรณ์เสริมแทนการใช้พู่กันเพียงอย่างเดียวค่ะ
สวัสดีครับ ผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลจะนำท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับงานศิลปะที่น่าสนใจ รวมถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับแวดวงศิลปะ ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดบางเสร่ครับ แล้วท่านผู้ชมจะได้พบกับศิลปินมากมายหลายท่าน ที่มาร่วมกันสร้างสรรค์งานศิลปะ ภายใต้โครงการศิลปะเพื่อสิ่งแวดล้อม Earth Art at Horseshoe Point เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ท่ามกลางเสียงคลื่นซัดสาดและสายลมที่เย็นสบายอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศให้ศิลปินหลายท่านเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานสวยๆงามๆออกมาให้พวกเราได้ชมกัน และที่สำคัญยังเป็นการนำเอาศิลปะมากระตุ้นให้ทุกคนรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยล่ะครับ
เราก็ได้คุยกันกับทาง Horseshoe Point นะ Horseshoe Point เขาก็ต้องการที่จะจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้มนุษย์เนี่ย รักสิ่งแวดล้อมนะก็ เอาศิลปะนะมาเป็นอุบายให้คนเนี่ยรักสิ่งแวดล้อมก็เป็นตัวที่เชิญชวนให้มัน คนทั่วไปรักสิ่งแวดล้อม
ก็เรียกได้ว่าเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อตอบแทน และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปในตัวด้วยครับ ซึ่งผมก็มีโอกาสเข้าไปชมการสร้างสรรค์ผลงาน และได้รับประสบการณ์ดีๆจากศิลปินหลากหลายท่านเลยแหละครับ อย่างเช่นอาจารย์สมชายที่วาดภาพแนวกึ่งนามธรรม แบบลัทธิสำแดงพลังทางอารมณ์ด้วยการสะบัดแปรงอย่างรุนแรงให้พวกเราได้ชมกันด้วยล่ะครับ
เข้าไปเราก็รู้สึกว่ามันใช่ทำไมเราถึงกล้าทำลักษณะสำแดงพลังอารมณ์นี้ มันเหมือนว่าเราปลดปล่อยออกจากสิ่งที่เราเคยชินออกไป พอปลดปล่อยความเคยชินออกไปปั๊บมันก็จะเกิดนี่ผมชอบเลยนะเนี่ยเพราะมันเกิดกระบวนการใหม่ซึ่งถ้าคุณไม่มาสัมภาษณ์ผมอาจจะไม่ทำงี้ก็ได้
ครับ ครับ ครับโอเคครับอาจารย์
แต่ว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวกระบวนการว่าศิลปินต้องกล้าหาญ
ครับอาจารย์
ต้องกล้าทดลอง
เท่าที่ได้ชมผลงานของศิลปินหลายท่านนะครับ จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่วาดภาพเป็นทิวทัศน์ภูเขา ทะเล แต่ก็มีภาพของอาจารย์บรรลุเนี่ยแหละครับ ที่วาดภาพคนเป็นส่วนหนึ่งของภาพ เสริมความมีชีวิตชีวาให้กับชิ้นงานครับ
ถ้าเกิดมีคนอยู่เนี่ยมันทำให้มันรู้สึกเป็นธรรมชาติที่มีชีวิตชีวา มันมีการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่การดำเนินชีวิตอะไรเนี่ยมันรู้สึกดีกว่าที่ภาพที่มันสิ่งก่อสร้างอย่างเดียวหรือเป็นสถานที่อย่างเดียว
ครับอาจารย์
สำหรับผลงานทั้งหมดที่ศิลปินแต่ละท่านสร้างสรรค์ในวันนี้ ทางโรงแรม Horseshoe Point ก็จะนำไปจัดประมูลเพื่อนำรายได้มาสร้างประโยชน์ให้กับสังคมด้วยครับ
ในเดือนตุลาจะมีการประมูลภาพ แล้วก็จะมีศิลปินมาร่วม ออกรายการ แล้วก็แนะนำพวก งานศิลปะ รายได้ที่เราได้จากการเอาภาพมาจำหน่ายเนี่ยก็จะให้กับมูลนิธิไปดำเนินงานทางด้านการสนับสนุนศิลปะ แล้วก็ ธรรมชาตินะคะทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจแบบพอเพียง
ถึงแม้ว่าศิลปินแต่ละท่านจะสร้างสรรค์ผลงานที่แตกต่างกันออกไป แต่ผลงานทุกชิ้นจะต้องการกระตุ้นให้พวกเรามีจิตสำนึกในการพัฒนาสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์ธรรมชาติให้คงอยู่ตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานรายการสอนศิลป์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ภาพนี้ใช้เวลารวดเร็วในการสร้างสรรค์นะคะ อาจารย์คะภาพนี้ใช้ระยะเวลาโอ้ขอโทษขอโทษ มีระยะการมองเท่าไหร่ โอเค โทษที
เป็นผลงานที่แตกต่างกันออกไป แต่ผลงานทุกชิ้นครับจะเป็นตัวกระตุ้นให้พวกเราได้มีจิตสำนึกในการรักษา